กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame ก็อยู่กับผมนะ การ์ตูนชื่อดังอนิเมะนะมีความเคลื่อนไหวแล้วนะ นะก็จะเปิดครึ่งปีแรกนะ Solo Leveling นะที่ ติดตามข่าวสารมาอย่างยาวนาน เพราะเหตุใดถึงล่าช้ารู้ไหมเพราะว่า ผู้พัฒนาเขาอยากให้เกมมันดีนะครับผมแล้วก็ กราฟิกสูงขึ้นเล่นได้ทั้ง พี ซี และ mobile นะก็เลยพัฒนาช้าขึ้นไปหน่อยนึงนะ ก็กราฟิกภาพตามนี้เลยนะก็น่าเล่นมากๆหลังจากที่ผมเคยทำ คลิป title ออกไปนิดนึงเนาะอันนี้ก็เป็นของ YouTube ของ Official หลักนะติดตามได้ที่เพจแล้วก็ Website หลักได้แล้วนะตอนนี้มีทั้งเพจและ Website หลักแล้วก็ ตัวเกมก็จะให้เล่นเร็วๆนี้แหละ ไม่ช้าแน่นอนนะ ก็ได้ดูแล้วก็ ชื่นใจนะเห็นคุณภาพกราฟิกนะแล้วก็ ความมันความบันเทิงนะเป็นแนวแอคชั่นนะผมเนาะ เนี่ยดูว่าภาพแม่งโคตรแจ่มนะ การ์ตูนได้ปล่อยออกมาแล้วนะหลายๆคนก็ได้ทำแบบ เขาเรียกอะไรนะ อ่า spoil การ์ตูนไปแล้วเนาะใน YouTube มีเต็มเลยนะ อันนี้ก็ปล่อย teaser เกมออกมาจากของค่ายใหญ่จริงๆนะผมเนาะก็น่าสนใจมากรอเล่นได้เลยนะครับผมไม่ควรพลาดอย่างยิ่งเกมนี้สำหรับ อ่าดูโอ้โหดูปีศาจ monster ตัวใหญ่มากนะแล้วก็น่าสนใจมากนะ ผมบอกได้เลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาดนะ Solo Leveling นะ เกมคุณภาพอีกเกมหนึ่งที่จะมาในปีนี้นะฮะ ได้ได้เลิกเปิดประมาณปีนี้แน่นอนนะ ต้นปีนี้นะฮะถ้ามีความคืบหน้า ยังไงก็จะเอามาฝากกันเรื่อยๆนะฮะให้ดู gameplay กันไปก่อนนะแค่นี้ก็น้ำตา น้ำตาจะไหลมือก็คันนะฮะ อยากจะบู๊นะอยากจะลุยแล้วนะครับงานนี้ เนี่ย ก็ติดตามได้นะ มาแน่นอนนะฮะ หลายๆเพจก็ประโคมข่าวแล้วว่า มาในครึ่งหกเดือนครึ่งปีแรกแน่นอนนะฮะ อ่าถ้าช้าหน่อยอาจจะเป็นแบบ อ่าปลายปลายปีเนาะประมาณนี้มาแน่ครับกราฟิกสวยงามมากแบบนี้เลย ยังไงก็มาบอกข่าวสารเพียงเท่านี้นะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม
I don't know if I'm changing over. In the moonlight, I can't kill this feeling sober. So I start to come alive. I don't know what starts to control me. I let it go and